ถ้าคุณมีประชาชนอยู่ในหัวใจของคุณเหมือนชื่อพรรคคุณบ้างแล้วก็ คุณต้องรู้นะว่าประชาชนเขาไม่ได้เดือดร้อนกับรัฐธรรมนูญเลย ประชาชนเขาเดือดร้อนกับปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง เขาจึงตะโกนตะเบงว่ายังไม่ต้องแก้หรอกรัฐธรรมนูญนะแก้ปัญหาปากท้องให้พวกโกก่อน เขาผิดตรงไหนอะปกรณ์วุฒิ มันมีแต่อ้ายอีอย่างพวกคุณพวกมึงเท่านั้นนะที่เดือดร้อนจะเป็นจะตายกับรัฐธรรมนูญ ประชาชนเขาไม่เดือดร้อน เขาก็ต้องตะโกนในสิ่งที่เขาเดือดร้อนว่ากูไม่มีจะกินกูค้าขายฝืดเคืองกูตกงาน ปากท้องต้องมาก่อน ไปดุประชาชนทำไม